รู้สึกด้อยค่าเพราะว่าสามีอ่ะหาเงินได้มากกว่า พี่รุ่งเข้าใจความรู้สึกนี้เลยนะ แล้วคนหลายคนอ่ะก็เอาเรื่องเงินอ่ะมาวัดคุณค่าของกันและกันจริงๆ แต่พี่รุ่งจะบอกว่าในครอบครัวค่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวที่มันมีคุณค่า เราต้องกลับมาดูว่าสิ่งที่เราให้คุณค่ากับครอบครัวเราอ่ะคืออะไร คนบางคนนะคะอาจจะเป็นคนให้ความสุขกับครอบครัว คนบางคนอาจจะเป็นคนให้แสงสว่างกับครอบครัว และนั่นน่ะคือคุณค่าของเรา แล้วมันไม่สามารถที่จะแปลงเป็นตัวเงินได้นะ เพราะว่ามันนับมูลค่าไม่ได้ คนบางคนที่ประสบความสำเร็จมีเงินมากมายอ่ะแต่เขาไม่มีความสุขข้างในอ่ะเขาก็ต้องกลับมาหาความสุข ซึ่งมันเป็นคุณค่าอย่างหนึ่งของมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาสำรวจว่าคุณค่าที่เราให้กับครอบครัวคืออะไร เรา appreciate หรือชื่นชมยินดีในสิ่งที่เราให้กับครอบครัว ถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถวัดเป็นตัวเงินได้ก็ตาม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะ คนอื่นหรือคนรอบข้างถึงจะเห็นคุณค่าในตัวเรา